ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตมิ้นต์ชาลิดาที่เรียนจบปริญญาโท หลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม สหสาขาวิชา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แน่นอนว่าเพื่อนๆดาราไม่พลาดร่วมแสดงความยินดีกับสาวมิ้นด้วย เช่นสาวใหม่ดาวิกาที่บอกว่า so proud of you my friend I know you work so hard for this and is paid off congratulations for your success see you soon นนกุลบอกว่า congrats นาคลับพีมินทีทีทีเกรทวรินทร์บอกว่าหลานนนนโตมากๆแล้วดีใจด้วยนะและอื่นๆ ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตมิ้นต์ชาลิดาที่เรียนจบปริญญาโท หลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม สหสาขาวิชา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แน่นอนว่าเพื่อนๆดาราไม่พลาดร่วมแสดงความยินดีกับสาวมิ้นด้วย เช่นสาวใหม่ดาวิกาที่บอกว่า so proud of you my friend I know you work so hard for this and is paid off congratulations for your success see you soon นนกุลบอกว่า congrats นาคลับพีมินทีทีทีเกรทวรินทร์บอกว่าหลานนนนโตมากๆแล้วดีใจด้วยนะและอื่นๆ